คอนเทนต์ในวันนี้นะครับเราจะพูดถึงฝ่าย Astro Toilet แล้วก็ฝ่าย skibidi toilet ถึงความแตกต่างของทั้งสองสายพันธุ์นี้ในการปฏิบัติต่อมนุษย์แน่นอนเลยครับว่าพวกเขาเนี่ยเป็นภัยกับมนุษย์ทั้งสองแบบ แต่ด้วยวิธีที่แตกต่างกันในการปฏิบัติกับมนุษย์นะครับมันดูเหมือนจะมีความเป็นไปได้นะว่าจริง ๆ แล้วฝ่าย skibidi toilet เนี่ยถูกสร้างมาโดยฝ่าย Astro Toilet นอกเหนือจากนั้นนะครับในคลิปนี้เราจะพูดถึงประเด็นของ Plunger Man แล้วก็ Dark Speaker Man นะครับว่าเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะกลับมาในรูปแบบของ Chair Man หรือว่าเก้าอี้แมนหรือเปล่านะครับอันนี้เนี่ยเป็นอีกทฤษฎีหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับถึงผมจะแอบขำไปนิดนึงก็ตามนะครับยังไงก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับเข้าสู่คอนเทนต์วิเคราะห์ skibidi toilet ใน episode ที่ เจ็ดสิบเจ็ด part ที่ หนึ่ง รวมถึงก่อนหน้านี้ด้วยนะครับใครที่ชื่นชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง BosChoo มาเป็นพวกเดียวกัน แล้วถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับก็ไปลุยกันเลย อย่างหนึ่งที่ฝ่าย skibidi toilet แล้วก็ฝ่าย Astro Toilet นั้นมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยนะครับก็คือวิธีการปฏิบัติกับมนุษย์ แน่นอนครับว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็ยังเป็นภัยต่อมนุษยชาติเช่นเดียวกัน แต่ในหลาย ๆ ฉากนะครับเราจะสังเกตเห็นว่าฝ่าย skibidi toilet นั้นมีวิธีในการจัดการกับมนุษย์ก็คือพวกเขานั้นจะพยายามใช้เสียง ซึ่งอาจจะเป็นเสียงร้องนะครับหรือว่าเป็นเสียงอัดอะไรแบบนี้เนี่ยเข้าควบคุมกลุ่มมนุษย์แล้วก็ทำให้พวกมนุษย์เนี่ยกลายเป็นพวกส้วม แต่สำหรับฝ่าย Astro Toilet แล้วนะครับสำหรับผมพวกเขาดูจะใช้วิธีที่โหดร้ายมากเกินไปหน่อยนะครับจริง ๆ แล้ววิธีของพวกเขาเนี่ยก็คือการกำจัดมนุษย์กลุ่มนั้นทันทีนะครับจริง ๆ แล้วก็ไม่ใช่แค่มนุษย์ด้วยนะครับดังนั้นเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาวิเคราะห์กันว่าทำไมพวกเขาถึงทำแบบนั้นนะครับประเด็นนี้สำหรับผมเนี่ยถือว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากนะครับเกี่ยวกับแนวคิดของพวกส้วมเหล่านี้นะครับกับมนุษย์รวมถึงสิ่งที่พวกมันเนี่ยต้องการในตอนนี้ด้วยนะครับก็น่าจะแตกต่างกันด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งฝ่าย skibidi toilet แล้วก็ฝ่าย Astro Toilet นะครับเดี๋ยวเรามาดูเป้าหมายกันก่อนดีกว่านะครับเป้าหมายของพวก skibidi toilet ในความคิดของผมในตอนนี้นะครับอาจจะเป็นการครอบครองโลก แล้วก็มนุษย์ภายในโลกนะครับเพื่อที่จะต่อสู้กับใครสักคนหนึ่งในตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งฝ่าย The Alliance นะครับหรือว่าฝ่าย Astro Toilet ก็ตาม ส่วนฝ่าย Astro เนี่ยเหมือนจะพยายามที่จะขัดขวางการกระทำของทั้งสองฝ่ายเช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่าย The Alliance หรือว่าฝ่าย skibidi toilet นะครับแต่ถ้าให้ลองเลือกดูสักฝ่ายหนึ่งเนี่ยสำหรับผมแล้วนะครับผมคิดว่ายังไงซะฝ่าย Astro Toilet เนี่ยก็เหมือนจะไม่ชอบฝ่าย skibidi toilet มากกว่า หรือเอาง่ายๆนะครับก็คือภารกิจหลักๆของพวกมันเนี่ยน่าจะเกี่ยวข้องกับพวก skibidi toilet มากกว่า ส่วน The Alliance เนี่ยเป็นแค่ฝ่ายหนึ่งที่มารบกวนแล้วก็ขัดขวางการทำภารกิจของพวกมันแค่นั้นเองนะครับคราวนี้นะครับเราก็จะเกิดคำถามว่าทำไมพวกส้วมอวกาศหรือว่าพวก Astro Toilet เนี่ยถึงไม่ยอมทำให้มนุษย์กลายเป็นพวกเดียวกับพวกมันเหมือนที่พวก skibidi toilet ทำนะครับในความเป็นจริงแล้วเนี่ยพวกมันก็อาจจะทำแบบที่เราพูดไปนั่นแหละเพียงแค่เบื้องหลังของการกระทำของพวก skibidi toilet นะครับจริงๆแล้วก็คือพวก Astro Toilet อีกทีหนึ่งหมายความว่าการแพร่พันธุ์แพร่เชื้อหรือว่าการเกิดขึ้นของพวก skibidi toilet บนโลกเนี่ย จริงๆแล้วนะครับมันอาจจะเกิดขึ้นจากฝีมือของพวก Astro Toilet นั่นแหละ ซึ่ง Astro Toilet ในตอนนี้นะครับก็รวมถึง G-Man แล้วก็ Scientist skibidi toilet ด้วยนะ แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปนะครับก็คือพวกมันเนี่ยอาจจะแพร่พันธุ์แล้วก็แข็งแกร่งมากขึ้นเรื่อยๆ จนพวก Astro Toilet เนี่ยเป็นกังวลว่าอาจจะเกิดกองทัพใหม่ขึ้น ซึ่งไม่ขึ้นตรงกับพวกมันอีกต่อไป ความไม่ไว้ใจและการหักหลังเนี่ยจึงเริ่มขึ้นนะครับ สิ่งนี้นี่เองครับอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้พวกส้วมอวกาศหรือว่า Astro Toilet เนี่ยเลือกที่จะกำจัดสิ่งมีชีวิตทุกๆอย่างบนโลกใบนี้ เพื่อที่จะไม่ตกเป็นเหยื่อของการขยายพันธุ์ของกองทัพ skibidi toilet ที่ไม่ใช่กองทัพของฝ่ายตัวเองอีกต่อไป ซึ่งเราก็จะเห็นในหลายๆ episode ที่กองทัพ Astro นั้นนะครับเลือกที่จะโจมตีแทบจะทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นสิ่งก่อสร้างนะครับหรือว่ามนุษย์ ซึ่งดูแล้วเนี่ยจะเป็นเจตนาที่ชัดเจนเลยนะครับว่าพวกเขาเนี่ยต้องการที่จะล้างบางสิ่งมีชีวิตแล้วก็ที่อยู่อาศัยของพวกมัน นั่นก็คือบนโลกทั้งหมด โดยรูปร่างหน้าตาของพวกมันแล้วเนี่ยจริง ๆ แล้วอาจจะไม่เหมือนกับฝ่าย skibidi toilet บนโลกที่มีหน้าตาเป็นมนุษย์สักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าพวก skibidi toilet บนโลกเนี่ยมันพัฒนามาจากมนุษย์นะครับซึ่งหน้าตาของมันเนี่ยก็น่าจะเป็นอย่างที่เราเห็นใน episode ที่ เจ็ดสิบเจ็ด part ที่หนึ่งนะครับนั่นก็คือรูปร่างของเอเลี่ยนจากนอกโลกนั่นเองนะครับหากเป็นตัวละครหรือว่าสิ่งมีชีวิตบนโลกแล้วเนี่ยการที่สูญเสียหัวไปนะครับจริง ๆ แล้วก็แทบจะเรียกได้ว่าตุยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับแต่สำหรับ Astro Toilet ที่ถูกกำจัดตัวนี้นะครับแน่นอนเลยว่ามันยังสามารถเดินได้ด้วยขาที่กางออกมาทั้ง สี่ ข้างนะครับดังนั้นด้วยหน้าตาที่เหมือนกับมนุษย์ของพวกมันเนี่ยก็น่าจะเป็นเพียงรูปร่างภายนอกแค่นั้น ก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าใน episode ที่ เจ็ดสิบเจ็ด part ที่สองเนี่ยเราจะได้เห็นรูปร่างจริง ๆ ของพวก Astro Toilet กันได้หรือยังแต่ยังไงซะนะครับผมก็เชื่อว่าเราจะต้องได้เห็นมันอยู่แล้วแหละเพียงแค่จะเป็น part ไหนเท่านั้นเองนะครับมาถึงประเด็นของ Black Speaker Man แล้วก็ Plunger Man กันดีกว่านะครับแน่นอนว่าเพื่อนๆเนี่ยน่าจะอยากรู้ถึงประเด็นที่ผมนั้นอยากจะยกมาพูดก็คือจริง ๆ แล้วนะครับทฤษฎีนี้เนี่ยมันอาจจะดูเก่าๆแล้วก็มีความใช้จินตนาการสูงไปหน่อยนะครับแต่สำหรับผมแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าทฤษฎีนี้มันก็ได้รับความสนใจค่อนข้างสูงนะครับผมก็เลยอยากยกเอามาให้เพื่อนๆเนี่ยได้รับชมแล้วก็เอามาวิเคราะห์กันต่อ คือก่อนหน้านี้เนี่ยเก้าอี้ที่มันปรากฏตัวมาช่วยเหลือฝ่าย Cameraman แล้วก็ฝ่าย skibidi toilet ที่พยายามหนีออกนอกเมืองนะครับเราเนี่ยน่าจะได้เห็นความเชื่อมโยงของพวกมันกับ Secret Agent กันไปแล้วนะครับนั่นก็คือปลายหางเนี่ยมันจะมีสายฟ้าสีเขียวของพวกมันนะครับซึ่งแน่นอนแหละสีเขียวเนี่ยมันมีโอกาสสูงมากๆเลยที่จะสามารถเชื่อมโยงกับ Secret Agent ได้ ดังนั้นนะครับเราจะเชื่อมโยงมันกับ Secret Agent เอาไว้ก่อนเลย ก่อนหน้านี้เนี่ยเราแอบคิดเหมือนกันนะครับว่าคนที่นั่งอยู่บนเก้าอี้นั้น หรือว่าคนที่ควบคุม หรือคนที่เป็นเก้าอี้นั้นเนี่ยคือใครกันแน่นะครับหลายๆคนก็จะเดากันไปว่าเอ้ยอาจจะเป็นเผ่าพันธุ์ใหม่ก็ได้นะครับที่สามารถแปลงร่างได้ ซึ่งก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันมีจริงหรือไม่จริงนะครับแล้วก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะมาใน episode ใกล้ๆนี้หรือเปล่า แต่พอนึกดูดีๆแล้วนะครับเก้าอี้ที่เราเห็นเนี่ยนอกจากที่จะมีความเร็วเหมือนกับ Glitch skibidi toilet แล้ว ซึ่งในตอนนี้นะครับมันก็คือความเร็วของ Plunger Man ที่ขี่ส้วมนั้นอยู่นั่นเอง รูปร่างของทั้งสองเก้าอี้ตัวนั้นนะครับก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะว่าจะเชื่อมโยงกับตัวละครอย่าง Plunger Man แล้วก็ Black Speaker Man ในด้านของรูปร่างนะครับแน่นอนแหละเก้าอี้ทั้งสองตัวนะครับมันเป็นเก้าอี้ที่มีความแตกต่างกันในด้านของรูปร่างผมก็เลยคิดว่าเก้าอี้ตัวหนึ่งนั้นอาจจะเป็นเก้าอี้ที่สื่อถึงตัวละครอย่าง Black Speaker Man และเก้าอี้อีกตัวหนึ่งนะครับก็อาจจะเป็นเก้าอี้ของ Plunger Man ก็เป็นได้และการกลับมาของ Black Speaker Man รวมถึง Plunger Man นั้นนะครับก็น่าจะมีความเป็นไปได้มากอยู่แล้วด้วยเนื่องจากพวกเขาเนี่ยเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะครับแล้วก็เป็นตัวละครที่สำคัญสำหรับผมแล้วนะครับยังไงพวกเขาเนี่ยก็จะต้องกลับมาอยู่แล้วแหละแต่ถ้าจะกลับมาในเวอร์ชันปกติเหมือนกับว่าพวกเขาเนี่ยไม่ได้ถูกกำจัดเลยอะไรแบบเนี้ยสำหรับผมมันก็อาจจะดูเป็นการกลับมาที่เราจะต้องมานั่งตั้งคำถามว่าเอ้าแล้วจะถูกกำจัดไปเพื่ออะไรดังนั้นนะครับผมเลยคิดว่าเขาเนี่ยถ้าจะกลับมาจริงๆเนี่ยเขาน่าจะต้องกลับมาในรูปแบบอื่นหรือว่าเวอร์ชันอื่นอย่างแน่นอนซึ่งในส่วนนี้นะครับก็มีหลายความเป็นไปได้มากเลยไม่ว่าจะเป็นการกลับมาในรูปแบบของตัวละครปกติเพียงแค่อยู่ฝ่าย Secret Agent อย่างที่เราเคยเห็นใน Blue Camera Man หรือว่า Green Camera Man ทั้งสองตัวนะครับซึ่งในประเด็นนี้เนี่ยก็เป็นไปได้เหมือนกันเพราะว่า Blue Camera Man ในตอนนี้เนี่ยโดนจับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับรวมถึง Green Camera Man เนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะเป็นตายร้ายดียังไงอีกความเป็นไปได้หนึ่งนะครับก็คือสภาพของพวกเขาเนี่ยมันอาจจะแย่จากการถูกโจมตีมากจนเกินไปนะครับจนทำให้พวกเขาเนี่ยไม่สามารถกลับมาในสภาพเดิมหรือว่ารูปแบบเดิมได้อีกแล้วนะครับดังนั้น Secret Agent จึงโอนถ่ายข้อมูลของพวกเขานั้นนะครับไปยังที่อื่นซึ่งนั้นก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเขาเนี่ยถูกโอนย้ายไปในรูปแบบเก้าอี้ทั้งสองตัวที่พวกเราเคยเห็นก็เป็นได้เอาละครับมาจนถึงตอนนี้เนี่ยสำหรับผมนะครับผมรู้ว่าไอเดียนี้หรือว่าทฤษฎีนี้เนี่ยมันมีทั้งความเป็นไปได้แล้วก็ความเป็นไปไม่ได้พอๆกันเลยนะครับแต่แน่นอนแหละอย่างที่บอกไปนะครับว่าช่องของเราเนี่ยเน้นในการนำเสนอทุกๆอย่างที่มีความเป็นไปได้นะครับไม่ว่าจะมากจะน้อยยังไงก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นแล้วหวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะนำทฤษฎีนี้ไปปรับใช้กับการวิเคราะห์อื่นๆได้นะครับรวมถึงใครที่มีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมหรืออยากที่จะเสนอทฤษฎีอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถพิมพ์เข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องลากันไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกๆกำลังใจโดยการกดไลค์และกดติดตามนะครับบ๊ายบาย